กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ สูตรข้ามขั้วรัฐบาลเพื่อไทย พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชิงพรรคร่วม คีย์แมนหลังฉากพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติต่างพุ่งเป้าตรงไปที่เพื่อไทยจึงเหลือเพียงทักษิณและเพื่อไทยจะเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลเป็นตัวเลือกแรกเมื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเดินไปไม่ถึงฝั่งฝันภายหลังที่ประชุมร่วมรัฐสภามีมติโหวตคว่ำด้วยคะแนนเห็นชอบ324เสียงไม่เห็นชอบ182เสียงและงดออกเสียง199เสียงโดยได้คะแนนเห็นชอบไม่เกิน375เสียงจึงไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ก้าวต่อไปของพิธาและก้าวไกลจะหารือกับ8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลจะเดินหน้าต่ออย่างไรจะดันต่อด้วยการเสนอชื่อพิธาให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตอีกรอบหรือไม่เนื่องจากขั้ว188เสียงพยายามงัดข้อบังคับการประชุมเกี่ยวกับญัตติการประชุมหากโดนที่ประชุมตีตกไปแล้วไม่สามารถนำกลับมาพิจารณาใหม่ได้ดังนั้น8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลต้องประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งที่สำคัญต้องจับตาท่าทีของพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองอันดับ2จะเปลี่ยนเกมทันทีหรือไม่เพราะมีความชอบธรรมในการรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลในฐานะพรรคอันดับ2โดยเฉพาะการจับมือกับ8พรรคด้วยการยึด312เสียงเอาไว้ ในทางลึกมีการพูดถึงสูตรเพื่อไทยจับมือกับก้าวไกลไปต่อโดยอยู่ร่วมรัฐบาลยึดขั้ว312เสียงเอาไว้ภายใต้โจทย์เดิมเพิ่มเติมคือต้องหาเสียงสนับสนุนจาก250สวให้ได้อย่างน้อย64เสียง โดยมีกระแสข่าวว่า2สเดินสายปฏิบัติการพิเศษเปิดดินสสเอาไว้แล้วโดยเคลมตัวเลขจำนวนสสในมืออยู่ที่30เสียงขาดอีก34เสียงแต่โจทย์สวคือไม่ต้องการให้ก้าวไกลอยู่ร่วมขั้วรัฐบาลดังนั้นหากยังเล่นบทพระเอกอุ้มก้าวไกลต่อไปคงยากที่สวจะโหวตให้มิหนำซ้ำเพื่อไทยอาจโดนโจมตีว่าสมรู้ร่วมคิดกับก้าวไกลในการแก้ไขมาตรา112ด้วยดังนั้นเกมต่อไปจึงต้องคิดอย่างรอบคอบ เพราะอีกด้านหนึ่งหากเพื่อไทยสลัดก้าวไกลทิ้งแต้มการเมืองจะลดลงทันทีซึ่งจะส่งผลกระทบในระยะยาวแม้บิ๊กเนมบางคนจะประเมินว่าเพื่อไทยสามารถกอบกู้คะแนนนิยมกลับมาได้โดยมั่นใจว่าจะสามารถโชว์ผลงานพลิกฟื้นเศรษฐกิจกลับมาได้ซึ่งจะทำให้ประชาชนลืมความผิดพลาดในอดีต ฉะนั้นสูตรเพื่อไทยและก้าวไกลจึงต้องวัดใจทักษิณชินวัตรว่าจะกำหนดทิศทางให้ลูกพรรคเดินไปทางไหนเพราะเดิมพันกลับบ้านของทักษิณเองก็ขึ้นอยู่กับการจัดตั้งรัฐบาลในอีกด้านหากเลือกสูตรเพื่อไทยพลิกขั้วจับมือกับ188เสียงจะทำให้มีเสียงถึง 329 เสียง ต้องการเสียงสวเพียง 49 เสียง จะได้เกิน 376 เสียง ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเนื่องจากเงื่อนไขของสวถูกปลดล็อกออกไปแล้ว คือไม่มีก้าวไกลอยู่ในสมการจัดตั้งรัฐบาล สูตรข้ามขั้วนี้เพื่อไทยก็ไม่จำเป็นต้องจับมือกับทุกพรรคใน 188 เสียง เพราะหากรวมเสียงได้มากถึง 329 ย่อมส่งผลกระทบต่อโควต้ารัฐมนตรี ดังนั้นจึงต้องจับตาว่าจะมีพรรคใดเป็นส่วนเกิน ต้องถูกดีดออกจากสมการรัฐบาลข้ามขั้ว แนวโน้มการพลิกเกมเปลี่ยนสูตรรัฐบาลที่ว่าทำให้เริ่มมีกระแสข่าวเกิดศึกในพรรคพลังประชารัฐ 40 เสียง ชนกับพรรครวมไทยสร้างชาติ 36 เสียง เพื่อช่วงชิงโอกาสในการเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทย เนื่องจากความสัมพันธ์ของบิ๊กเนมหลังฉากของทั้งพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติไม่ลงรอยกัน ฝั่งรวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประกาศวางมือไปแล้วทำให้ลุงตู่ไม่อยู่ในสมการทางการเมืองเปิดทางให้เพื่อไทยเลือกรวมไทยสร้างชาติมาร่วมรัฐบาลได้แถมบิ๊กหลังฉากยังเดินเกมช่วยเต็มกำลัง ด้านบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็มีเสียงเชียร์จากคนข้างกายให้ใจกล้าตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยก่อนที่จะดึงสสงูเห่าเข้ามาร่วมรัฐบาลแต่กระแสสังคมต่อต้านอย่างหนักทำให้โอกาสของประวิตรเหลือน้อยเต็มทีอีกทั้งเมื่อประวิตรยังอยู่ในสมการทางการเมืองแม้จะมีดีลลับกับบิ๊กเพื่อไทยแต่ก็ยากที่จะร่วมขั้วจัดตั้งรัฐบาลกันได้เพราะเคยประกาศไม่เอาสองลุงทำให้มีกระแสข่าวออกมาตลอดว่าบิ๊กเนมพลังประชารัฐคิดขับตัวเองออกจากพรรคเพื่อเปิดทางให้สามารถมาจับมือกับเพื่อไทยเพื่อเข้าร่วมรัฐบาลได้ที่สำคัญดีลของคีแมนหลังฉากพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติต่างพุ่งตรงไปที่เพื่อไทยจึงเหลือเพียงทักษิณและเพื่อไทยจะเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลเป็นตัวเลือกแรกเปิด 5 เหตุผลทักษิณต้องกลับเดิมพันดับอนาคตเพื่อไทยเชื่อหรือไม่ว่าทักษิณกำลังจะกลับประเทศไทยจริงๆหลายคนอาจจะไม่เชื่อเพราะเคยพูดว่าจะกลับแล้วไม่กลับมาแล้วไม่ต่ำกว่า 20 ครั้งตลอด 15-16 ปีที่ผ่านมาพลันที่มีเอกสารราชการหลุดออกมาเป็นสำเนาเอกสารฉบับหนึ่งระบุว่าเป็นกำหนดการประชุมเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญในวันพุธที่ 12 กรกฎาคมเวลา 10 นาฬิกาณห้องประชุมปารุสกวัน 1 อาคารบชน.เอกสารดังกล่าวได้ระบุระเบียบวาระการประชุมที่ 2 เป็นการรับทราบสถานการณ์การข่าวและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์และภัยคุกคามกองบัญชาการตำรวจสันติบาล รวมไปถึงขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมายกรณีมีผู้ต้องหาตามหมายจำคุกเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยเครื่องบินโดยสารณท่าอากาศยานดอนเมืองหรือสุวรรณภูมินอกจากเอกสารวาระการประชุมดังกล่าวแต่ข่าวข้นคนข่าวเนชั่นทีวีได้ข้อมูลเชิงลึกจากคนใกล้ชิดทักษิณยืนยันว่าครั้งนี้ทักษิณกลับบ้านแน่นอนเพราะ 1. อายุมากแล้วหากปล่อยเนิ่นนานเข้าไปอาจจะไม่ได้กลับอีกเลย 2. เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุด เดิมมีจังหวะที่ดีกว่านี้คือชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลายจะได้ฉันทามติจากประชาชน แต่เมื่อแพ้เลือกตั้งโอกาสกลับบ้านกลับดียิ่งกว่าเก่า เพราะเป็นการแพ้พรรคก้าวไกล ซึ่งถูกมองจากฝ่ายความมั่นคงและผู้ดูแลสถาบันหลักของชาติว่าเป็นตัวอันตราย การสกัดก้าวไกลไม่ให้มีอำนาจเร็วเกินไป อย่างน้อยในขณะนี้มีทางเดียวคือต้องพึ่งเพื่อไทย ด้วยการทำอย่างไรก็ได้ให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลแทน จากเหตุผลดังว่านี้ทำให้ทักษิณมีอำนาจต่อรองและกลายเป็นฝ่ายเสนอเงื่อนไข แทนที่จะเป็นฝ่ายขอและรอรับเงื่อนไข ในห้วงเวลา 4 ปีนับจากนี้น่าจะมีเพียงพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวที่เข้มแข็งและมีความพร้อมมากพอที่จะต่อกรกับพรรคก้าวไกลได้ ส่วนพรรคอื่นแทบจะลืมไปได้เลยข้อ 3 ความชัดเจนว่าจะกลับบ้าน และการมีดีลทดสอบความจริงใจ เห็นได้จากคดีสำคัญและใหญ่มากคดีหนึ่ง เพิ่งมีข่าวปปช.ยกคำร้อง 4 เอกสารเกี่ยวกับการกลับบ้านของทักษิณอยู่บนโต๊ะรองนายกท่านหนึ่งมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ที่ล่าช้าเพราะเงื่อนไขที่ทักษิณตั้งสูงลิบจนยากจะปฏิบัติตาม โดยเฉพาะเรื่องสถานที่คุมขังและการเยี่ยมซึ่งจะต้องให้ครอบครัวเยี่ยมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หลายเรื่องกฎหมายไม่เปิดช่องทำให้เกิดความล่าช้า ข้อ 5 ทักษิณบอกกับทุกคนว่าครั้งนี้ต้องกลับ และยอมแลกทุกอย่างติดคุกบ้างก็ยอม คาดว่าเพราะรู้ตัวดีว่าเป็นโอกาสสุดท้ายจริงๆแล้ว และตัวเองก็อายุมากเกินกว่าจะสู้รบปรบมืออยู่ต่างแดน ที่สำคัญคือครอบครัวลูกหลานก็อยากให้กลับ การกลับบ้านของทักษิณส่งผลทางการเมืองอย่างลึกซึ้งแน่นอน 1. พรรคเพื่อไทยเดินมาถึงจุดเสี่ยงสำคัญ นั่นคือการปะทะกับมวลชนด้อมส้ม ซึ่งส่วนใหญ่หรือจำนวนไม่น้อย เคยเป็นเสื้อแดง และผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยมาก่อน เพราะพรรคเพื่อไทยจะมีอำนาจเต็มได้ต้องหักหลัง ฉีกสัตยาบันที่ทำไว้กับก้าวไกล ไม่ว่าจะสร้างสถานการณ์ให้พาไปอย่างไร แต่ทุกฝ่ายก็ดูออกว่าเป็นเกมการเมืองนั่นหมายความว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังทำเพื่อให้ดีลนี้สำเร็จ คือการต้องสูญเสียมวลชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนั่นเอง 2. จากสถานการณ์ในข้อ 1 ทำให้พรรคเพื่อไทยยิ่งฟื้นตัวยาก และสู้กับก้าวไกลยากขึ้น ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ไม่ว่าจะอีกกี่ปีข้างหน้า อาจจะ 2 ปี 3 ปีหรือ 4 ปี เพราะก้าวไกลยังสดกว่า 3. เพื่อไทยจะถูกจัดกลุ่มใหม่เป็นอนุรักษ์นิยม แม้จะเป็น Neo Conservative ก็จะอยู่คนละฝั่งกับก้าวไกล ฐานเสียงก็จะน้อยลงเรื่อยๆตามวัย แต่ฐานเสียงประเภท New Voter กลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี แถมคนกลุ่มนี้ยังสื่อสารกับก้าวไกลเข้าใจว่าถูกจริตกว่า ย่อมทำให้เพื่อไทยยิ่งลำบาก 4. ทั้งหมดคือตัวบีบให้เพื่อไทยจำเป็นต้องช่วงชิงอำนาจรัฐมาไว้ในครอบครองแบบเบ็ดเสร็จ นอกเหนือจากดีลทักษิณกลับบ้าน เพราะอาจเป็นการจัดตั้งรัฐบาลครั้งสุดท้าย เนื่องจากโดยทิศทางแล้วการเลือกตั้งครั้งหน้า เพื่อไทยก็สู้ก้าวไกลยาก ฉะนั้นทางรอดทางเดียวคือชิงอำนาจรัฐไว้ในมือก่อน จากนั้นต้องเบียดก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน เพื่อไม่ให้แชร์ผลงานของตน ด้วยหวังว่าหากทำผลงานได้ดีในช่วง 4 ปีนี้ จะได้ต่ออายุเป็นรัฐบาลอีกหนึ่งสมัย หรือพลิกเกมมาอยู่เหนือก้าวไกลได้บ้างในอนาคต ทั้งหมดคือการเกาะติดข่าวการเมืองในช่วงนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com และ nationtv.tv ครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ